และในคลิปนี้นะครับผมได้นำรั้วผุพังที่สามารถยิงได้นำมาสร้างเป็นอุปสรรคสร้างด่านที่เต็มไปด้วยรั้วด่านที่จะใช้ทั้งความอดทนต้องใช้ทั้งดวงไม่ใช่แค่ยิงได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผู้โชคดีของเราจะเอาตัวรอดจากด่านนี้ไปได้ยังไงทั้งสองฝ่ายไม่สามารถมองเห็นกันได้เลยนะครับนี่คือคู่แรกนะครับเขาจะต้องทำการฝ่ารั้วพวกนี้ไปให้ได้ครับยิงเพื่อให้มันพังครับแล้วไปเจอกันให้ได้ครับแล้วต้องบอกว่ามีกระสุนที่จำกัดด้วยเหมือนทางฝ่ายนี้กำลังจะพยายามออกครับแต่มันออกไม่ได้นะครับผมได้ทำการขังไว้เรียบร้อยนะครับโอ้โห
โอ้โหต่อยเฮ้ยเฮ้ยต่อยว่ะเฮ้ยอันนี้ฉลาด
ต่อยต่อยต่อยเออต่อยต่อย เอาครับมาดูว่าวงนะครับจะมาก่อนหรือว่าพวกเขาจะเจอก่อนนะครับเริ่มบีบแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยฝั่งนี้ อุ้ยนี่ไม่มาเลยเฮ้ยฝั่งนี้เสียเปรียบเฮ้ยไม่ใช่ต่อย
ต่อยไม่ได้ตัวนั้น
ไม่ได้กันพี่
ไม่รู้ว่าขัง
แตกแตก
ทางนี้โดนหรือยังทางนี้ไม่โดนอ่ะเรียบร้อยครับทางนั้นเสียชีวิตเรียบร้อยครับเอาละครับแต่ว่ารั้วนะครับยังพังได้ต่อนะครับถ้าเป็นปืนนะครับจะยิงเร็วกว่าถ้าเป็นหมัดนะครับจะช้ากว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่ปืนครับจะมีลูกกระสุนที่จำกัดด้วยนะครับเอาละครับทั้งสองฝ่ายกำลังฝ่ามาครับรอบนี้จะเจอกันหรือไม่พยายามเจาะกันมาครับโอ้โหเราเยอะมากๆทั้งสองฝ่ายก็ยังพยายามเจาะกันอยู่ครับพยายามเจาะกันมาเรื่อยๆครับต้องเจอกันให้ได้ครับฝั่งด้านผู้ชายนะครับเหมือนจะคืบหน้ากว่าครับทั้งสองคนใกล้จะถึงโค้งแล้วทั้งสองคนกระสุนหมดครับตอนนี้
ยัง เฮ้ยเฮ้ย ไม่เจอกัน
<laughs> ทั้งสองคนนี้มีความพยายามมากๆนะครับทั้งสองคนนี้มีความพยายามมากๆครับหรือผู้ชายนะครับเขาจะทำการฆ่าตัวตายให้นะครับเพื่อให้ฝ่ายหญิงมาให้ได้นะครับลักข้ามรั้วแบกลักข้ามรั้ว
เฮ้ย อ่ารักข้ามรั้วต่อยรั้วจนเจอกัน
<laughs> เหลืออีกประมาณสักสามสิบรั้วนะครับประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว
หันหน้าเข้าหากันแล้ว
มาหน้าเขาหากันแล้วจัดไป
อยู่ข้างหน้านี่เองครับ ใกล้แล้วครับ
นี่ก็เจอแล้วผมลิขิต
เหลืออีกประมาณสิบรั้วครับใกล้จะถึงกันแล้วครับ
สาม
สาม สอง
สอง ไอ้นี่หลุมไอ้นี่หลุมแล้วหลุมแล้วหลุมแล้ว
<laughs> เริ่มลบลบลบ เอา
เอาเอาต่อยกันแล้วต่อยเออ
เอาเหมือนจะต่อยกัน เอาละครับเจอกันเขาแล้วครับ
เอาแล้วครับตอนนี้
ทำการต่อยกันนะครับใครจะเป็นฝ่ายรอดเรียบร้อยครับเป็นฝ่ายหญิงนะครับที่แพ้ไปครับผมและในแผนที่ต่อไปครับเราจะให้ผู้โชคดีนั้นเลือกพังรั้วในช่องทางที่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม และสี่ครับจะมีเพียงช่องทางเดียวนะครับและในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมียางเป็นจุดสุดท้ายและจะมียางเพียงจุดเดียวครับที่สามารถเด้งออกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้โชคดีของเรานั้นจะเลือกถูกเส้นทางหรือไม่เอาละแบ็คจะเลือกช่องไหนดีถ้าเลือกถูกก็สามารถเด้งออกไปจากกรงนี้ได้มาดูว่าแบ็คนั้นจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่เอาล่ะตอนนี้แบ็คเจาะใกล้จะถึงแล้วนะครับรอเด้งอยู่ตรงนี้นะครับมาดูว่ารอบนี้เขาจะเจาะถึงหรือเปล่านะครับนี่เป็นช่องทางแรกนะครับที่แบ็คเลือกที่จะเจาะเข้ามานะครับและมาดูว่าแบ็คจะเลือกถูกหรือไม่เหลือแค่เพียงสามรั้วครับที่แบ็คจะเจาะมานะครับเอาละครับ
เด้ง เอาแล้วกระสุนหมดอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วโดนเลยครับวับ
ย่า
<laughs> กลับไปฝั่งเดิมลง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 
แม่งเอ้ นี่ขอสูงหน่อยข้างนอกอ่ะ
เอาล่ะต่อไปคุณจะเลือกที่ไหนให้พี่เลือกให้ไหม
ไม่เป็นเรื่องของผม
เอาล่ะต่อไปแบ็คจะเลือกเป็นช่องทางไหนดี
ตรงกลางพี่ตรงนี้แหละ
เอาล่ะเป็น
ผมจะไล่จากขวาไปซ้าย
เอาล่ะต่อไปแบ็คเจาะเป็นช่องนี้นะครับ
ใช่
เอาล่ะตอนนี้แบ็คเจาะได้ไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหลืออีกไม่เยอะนะครับก็สามารถเจาะมาได้แล้วเอาละครับตอนนี้แบ็คใกล้จะถึงแล้วครับเหลืออีกเพียงประมาณสามรั้วเท่านั้นและ สาม สอง หนึ่ง
ทำไมล้วน
ศูนย์ คิดว่าถูกไหมคิดว่ารอดไหม ฮึบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตามกติกาตามกติกา
รอดแล้วอันนี้ต่อเลยอะ
แบ็คเลือกต่อนะครับไล่จากขวามาซ้ายนะครับซึ่งไม่รู้ว่าช่องทางนี้จะรอดหรือเปล่า
สักทีดีไหม สักทีดีไหม
<laughs> งัดหัวงัดหัว งัดหัวเบาๆไม่รู้ว่าช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่เลือกถูกหรือไม่พี่จอช่วยเลยพี่จอช่วย
พี่คนละอัน
<laughs> เอาครับเหลืออีกเพียงสองรั้วเท่านั้นมาดูกันว่าช่องทางนี้แบ็กจะเลือกถูกหรือไม่
เฮ้ยไม่เหมือนดิไอ้ฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ฝั่งนี้กระโดดไป นั่นแน่ หลอกเล่นนะหลอกเล่นนะหลอกเล่นนะ
<laughs> รอดหรือเปล่าคิดว่ารอดไหม
เฮ้ย
เอาละครับ
รอด
รอดออกมาได้ครับผม ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับตัวนี้ตัวนี้เรารู้จักพี่ไหม
เอ็มทำไมอะ
รู้จักรู้จักพี่วินดูทุกวันเลย
ฟังพี่ก่อนนะฟังพี่ก่อนนะตัวนี้พี่จะให้เราเลือกนะว่าช่องไหนแล้วเจาะไปเราจะรอดนะมันจะมียางที่เด้งออกไปได้และยางที่เด้งออกไปไม่ได้เดี๋ยวพี่จะให้เราเลือกนะว่าเราจะไปช่องไหนช่องแรก
อ่า เอาช่อง ช่องนี้จับเลย
อ่าเจาะเลยใช่ใช่ มาดูว่าช่องไหนนะครับที่น้องจะเลือก แล้วสามารถรอดไปได้นะครับตัวนี้ผมได้ทำการสลับยางเรียบร้อยนะครับจากรอบก่อนนะมาดูว่าน้องจะพาเราออกไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านะครับช่องนี้ช่องนี้คิดว่าถูกไหมกี่เปอร์เซ็นต์กี่
ประมาณห้าสิบห้าสิบ
เหลืออีกประมาณห้ารั้วครับเอาละ
รู้ได้ไง
สาม สอง หนึ่ง
ได้
ศูนย์ ลองเด้งดูออกได้หรือเปล่า เฮ้บอ้าว <laughs>
พี่เจ้า
<laughs>
รอบนี้ออกชัวร์ป่ะ
ตัว
ชัวร์แน่นอนนะรอบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยว
ผ่านไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับน้องจะพาเราออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า สี่ สาม สอง
<laughs> เอาไว้ไม่ได้
ไม่มีทางออก
แล้วไปทางไหน
เอาล่ะเราจะเลือกรั้วไหนอะเราคิดว่าเราจะเลือกรั้วไหน เอาเอ้ยเออทะลุไปได้ไงวะ
อ้าวก็มันมันเป็นช่องว่างไงพี่วิน
ผมก็บังเหมือนกันพี่
แม่งน้องทะลุไปได้กูทะลุไปไม่ได้
ไอ้เจ้ายิงไม่ได้อะ
เอาเดี๋ยวน้องน้องน้องมานี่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 หน่อยมานี่หน่อยน้องน้องลองลองเดินมานี่ดิอ่ะ
เออผมยิงข้างๆก็ได้พี่ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย
<laughs> กูเดินไม่ได้คนเหี้ย
เฮ้ย
ถ้าน้องสามารถผ่านไปได้รับไปเลยบัตรเปลี่ยนชื่อสี่ร้อยห้าสิบเพชร
สี่ร้อยห้าสิบใบ
โอเคโอเค
ไปดิไปดิเจาะเจาะเลยเจาะเลยมาดูว่าช่องที่น้องเลือกนะครับจะเป็นช่องที่ถูกต้องหรือไม่มันจะดีเด้อพี่ว่าช่องนี้มันไม่ถูกหรอกไปช่องใหม่ไหม ไปช่องใหม่หรือเปล่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนไหมช่องช่องนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเอ้ยใช่หรือเปล่าช่องนี้จริงหรือเปล่าชัวร์เปล่าเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนดีกว่าเออเปลี่ยนดีกว่าไปไป
นี่แหละ ไม่
ฮะ จะถึงอยู่แล้ว
จะถึง เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเออเอาใหม่เอาใหม่เอาตัวนี้อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะ
อ่า ไม่เคยพบเคยเจอคนพันนี่
เอาช่องนี้แหละชัวร์ช่องนี้แน่นอนเอาละครับน้องพยายามเจาะนะครับไปเรื่อยครับตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับตอนนี้ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับมาดูกันว่าน้องจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง
ถูกแล้ว
ช่องนี้ไม่ผ่านนะครับน้องต้องเจาะเลือกที่อื่นนะครับอ่ะน้องจะเลือกเจาะที่ไหนเอาละครับน้องเลือกเป็นฝั่งซ้ายสุดนะครับ จะหาทางออกที่ถูกต้องเจอหรือไม่ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับเอาละครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับจะใช่ตรงนี้หรือเปล่า จะใช่หรือไม่ อ่ะลองโดดดู ฮึบ และเรียบร้อยครับผมเป็นทางที่ถูกต้องครับน้องได้รับบัตรเปลี่ยนชื่อไปนะครับมูลค่า
เฮ้ย
สี่ร้อยห้าสิบ เพชรและคลิปนี้ครับเราต้องพอไว้แค่นี้ก่อนถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ